กับพรีเซนเตอร์
จิวเอส
จี เอส
ครับ
ที่แท้ทรู
เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
คือมันมันเหมือนเป็นการ การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ของชายเลยคือแบบตลอดแบบยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปีที่ผ่านมาชายแบบสะสมอะไรไว้เยอะมากคือไม่ใช่แค่ประสบการณ์อย่างเดียวมันกลายเป็นว่าแบบ
สะสมน้ำหนัก
สะสมน้ำหนักจนกลายเป็นว่าแบบเออ เหมือนแบบยอมที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วยอมที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นอะแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้น่าจะก็คงต้องเป็นอย่างนี้แหละ แล้วพอวันหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันไม่ได้แล้วอ่ะ มันไม่ใช่ว่าแบบอายุเยอะขึ้นแล้วเราจะต้องปล่อยให้เรา มีคุณภาพชีวิตที่มันแย่สุขภาพแย่ไปเรื่อยๆเราเราลุกขึ้นมาทำอะไรได้แล้วลองดูสักทีซิว่ามันจะแบบมันจะ เปลี่ยนแปลงได้จริงหรือเปล่าแล้วพอมันทำได้สำเร็จมันคือแบบ นี่แหละทำไมเราไม่ทำตั้งแต่แรกแล้วทำไมเราปล่อยให้ตัวเองเลยเถิดไปไกลขนาดนั้น มามาถึงทุกวันนี้ตอนนี้คือมันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในชีวิตของชายจริงๆชายไม่เคยแบบอยู่ใน ในสภาพร่างกายแบบนี้สุขภาพดีแบบนี้สุขภาพจิตดีแบบนี้ความมั่นใจแบบนี้มาก่อนเลยด้วยซ้ำ
วิกกี้เห็นเหมือนได้สามีใหม่แต่ตอนแรกก็เห็น
มันได้คนใหม่จริงๆค่ะหลายคนคิดว่าอุ๊ยเหมือนได้แบบแฟนคนเก่ากลับมาเหมือนคน
เออ
เออ
คบกันแรกๆที่ก็อยากจะบอกว่าไม่เคยนะ
เออ
ไม่เคย
คะ ตั้งแต่คบกันมาก็อยู่ด้วยกันมาสิบ สิบแปดปีแล้วก็ตอนนั้นคือเขาก็ก็มีความอวบๆอยู่แล้วอะค่ะ
แปดปี
อ่า
ซึ่งเป็นอันนี้เป็นร่างใหม่ที่ไม่เคยเห็นเลย
อืม
ซึ่งดีมาก
แล้วพอเห็นแล้วมันไงคะมันชุ่มชื้นหัวใจมันกระปรี้กระเป๋ามากขึ้น
มันดีมากค่ะมันดีมาก <laughs> เรียกว่าดีมากๆเนาะก็เห็นตามภาพอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อ่า
ใช่
ซึ่งวิกกี้เองก็ได้ ใช้อันนี้ของเราด้วย
ได้ด้วยจริงๆแล้วบอกเลยว่าพี่ชายเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่แค่กี้นะคะคือเป็นแรงบันดาลใจให้แบบคนรอบข้างเพื่อนๆกลุ่มกี้ด้วยคือหลายคนก็อยู่ดีก็เริ่มลุกขึ้นมาแบบออกกำลังกายเริ่มถามว่าเฮ้ยแบบดีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเห็นจากที่พี่ชายทำได้และเห็นที่กี้ก็ทำตามคือมันเริ่มจากที่กี้รู้สึกว่าถ้าเขาทำได้ในในวัยเนี้ยกี้ก็รู้สึกว่าเออจริงๆเราก็อยากที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีในในวัยนี้ด้วยมันไม่ใช่แค่ว่าเราก็โอเคก็แค่แบบทำอะไรเดิมๆแล้วมันไม่ได้ผลนะคะก็เลยรู้สึกว่าเออมาลองสักตั้งหนึ่ง
อืม
แล้วมันก็ดีจริงๆเหมือนเหมือนที่เห็น
นี่
จริงๆจุดเปลี่ยนของพี่ชายคืออะไรบางคนจะมองว่าเอ๊ะบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะอายุเยอะแล้วไม่ต้องสนใจหรอกเดี๋ยวมันก็อะไรอย่างเงี้ยจุดเปลี่ยนของเรามันอะไรทำให้มันพลิกเลยว่าเราจะต้องนั่น
จุดเปลี่ยนคือแบบนอนอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับรูทีนของชายมันลูปอยู่แค่การกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนวันไหนที่ต้องออกไปทำงานก็ไม่มีแรงไปนั่งอยู่ที่กองก็คือลุกขึ้นมาเพื่อที่จะไปถ่ายแล้วก็กลับลงมานอนเพราะว่ามันมันไม่ร่างกายมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันเหมือนใช้ชีวิตยากยากมากๆเลยจริงๆและจุดพลิกเลยจริงๆก็คือตอนที่แบบความตั้งใจของชายเลยคือแบบชายอยากจะสนิทกับลูกมากๆชายอยากจะแบบใช้ชีวิตใช้แบบให้ลูกมี
อืม อืม
memory มีประสบการณ์ที่ดีกับพ่อกับแม่ อยากจะแบบเป็นเพื่อนสนิทกับลูกแต่ชายทำไม่ได้อะวันที่ลูกเดินขึ้นมาแล้วมาบอกว่าพ่อไปเล่นกันแล้วจะแบบไม่ไหวอะลูก
เหนื่อยไม่มีแรง
นั่นคือแบบเออเหนื่อยไม่มีแรงแล้วมันเป็นอย่างนั้นอะซ้ำๆไปอยู่เรื่อยๆทุกวันจนชายแบบ เฮ้ยไม่ได้แล้วอะนี่คือแบบไอ้สิ่งที่เราตั้งใจมันมันสวนทางกันเลยอะก็เลยลุกขึ้นมารู้สึกว่าแบบเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้เราต้องเริ่ม เริ่มกลับมาดูแลตัวเองเพื่อที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดกับลูกกับครอบครัวให้ได้
ก็เลยก็ได้เห็นร่างทองของพี่
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะเป็นร่างทอง
ไม่แต่มันขนาดนั้นเลยนะพี่แบบว่าอื้อหือ
มัน
ไปสุดมาก
เออ
คือเริ่มจากว่าโอเค เรา ถึงจะวัยใกล้ห้าสิบแล้วอ่ะถ้าเราตั้งใจจริงๆมันต้องทำได้
เออ
และเดือนหนึ่งผ่านไปมันเริ่มเห็นผลมันเริ่มแบบสบายตัวตัวเบาขึ้นมันกระฉับกระเฉงมีแรงมากขึ้นสุขภาพดีขึ้นอ่ะมันว่าเอ๊ะถ้ามันแบบผ่านมาแป๊บเดียวแล้วมันเรา
เออ
สามารถทำได้ขนาดเนี้ยเราไปต่อได้ไหมเราไปให้สุดทางเลยได้ไหมแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะไปถึงไปให้สุดเลยลองท้าทายตัวเองดูแล้วก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าร่างทองเลยแล้วกัน
อืม ร่างทองต้องมา
โอ้โห
แล้วพอแล้วพอมันทองแล้วเราห่วงขึ้นไหมคะพี่พี่วิกกี้
ห่วงร่างนี้
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ห่วงค่ะก็อยากให้ทุกคนได้เห็น
ห่วงร่างนี้ไหมคะ
อ่ะ
แล้วทำไมวันนี้ไม่
ก็ได้แค่เห็น
อยากโชว์
ถอด
เอออยากอวดอยาก
วันนี้ไม่โชว์มาคะ
อยากอวดอยากอวดมากกว่าค่ะ
ตัวนี้คนนี้เป็นตัวลุ้นแบบให้แบบถอดเลยถอดเลยตลอด
อ๋อ
เออ
เวลา
วันนี้ก็จะเขินว่าเขาเขาไม่เคยค่ะเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเหมือน attention แบบใหม่ที่เขาได้
ยัง
เออ
อะ
มันแปลกใหม่สำหรับชาย
แต่เราภูมิใจมาก
แล้วแล้วหลังจากนี้มันมีงานติดต่อมาในเชิงนี้เยอะไหมคะเพราะว่า
ภูมิใจมาก
มี
อ่ะ
เยอะไหมคะ
คือกลายเป็นว่าซีรีส์ละครหนังอะไรหลังจากนี้มาที่ติดต่อมาก็คือแบบ
ถอดแล้ว
ต้องใช้หุ่น
เดี๋ยวพี่ชายต้องใช้ร่างนะครับต้อง
อ่าอันนี้ต้องรอดูต้องรอดูต้องอุบไว้ก่อน
ครับ
เออเพราะว่าตอนนั้นอ่ะพี่ชายเคยพูดไว้ตอนที่แบบวงการละครประสบปัญหาแบบพี่ชายบอกตอนนั้นเหมือนไม่ค่อยมีงานเลยหลังจากนี้พอเราแบบดูดีขึ้นอ่ะพี่ชายคาดว่าแบบจะเข้ามาแบบ รับเลยไหม
เข้ามารันวงการนี่
ใช่ไหมคะ
ด้วยร่างเนี้ย
เออ
คือมันมันมันเปลี่ยนแปลงไอ้ลักษณะงานที่เข้ามาจริงๆเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้ก็แบบจะเล่นเป็นพ่อเป็นอะไรที่แบบหลายๆคนเคยเห็นอยู่ตอนนี้คือแบบงานที่เข้ามาติดต่อมาคือแบบบูนะคะเป็นแบบ
อืม อืม
เออ
แบบต้องโชว์หุ่นโชว์ร่างนะคะจะบอกโอ๊ยได้อย่างนั้นจริงเหรอ
อ่า
แต่แบบเออมันมันเปลี่ยนแปลงจริงๆคือแล้วเราก็พร้อมด้วยก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าแบบโหยถ้าต้องให้ไปบู๊ไปอะไรเงี้ยคงไม่ไหวแล้วแต่
ไม่มีแรงแล้ว
เออ
ทุกวันนี้แบบพอมีงานอย่างนี้เข้ามาแล้วตื่นเต้นเพราะรู้สึกว่าตัวเองอะพร้อมมากๆเลยตอนนี้
อ่าอุ้ย
ดีใจมากเลยค่ะพี่ชายกับบทที่มันแบบ ใหม่ๆเออหลากหลายขึ้น
ใช่ดีใจมากมันเปลี่ยนแปลงไปมากและในวัยที่รู้สึกว่าแบบ เออน่าจะแบบมันมันไม่ได้มีโอกาสอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าแบบเออโอกาสใหม่ๆเข้ามาเต็มไปหมดเลยแล้วก็เป็นเป็นบทที่มันท้าทายแล้วมันก็น่าจะสนุกมากๆเพราะว่าเพราะว่าเราลุกขึ้นมาทำอะไรนี่แหละลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
แสดงว่าตอนนี้เราก็ต้อง maintain ต่อไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะให้มัน
มันมันเหมือนเป็นดาบสองคมเหมือนกันใช่ไหม
ยังไงบ้าง
มันก็ต้องร่างนะ
คือว่าไม่ มันแบบมันทิ้งไปจากนี้ไม่ได้แล้วมันคือต้องแบบนี่คือ ชายพูดกับกี้หลายรอบแล้วแบบทำไมกี้เขาจะถามว่าทำไมไทยต้องแบบเหมือนแบบยังพยายามยังตั้งใจอยู่ตลอดเวลาคือไทยไม่อยากให้เห็นภาพนี้ในภาพในบนบิลบอร์ดหรือในทีวีอะไรเงี้ย
อืม แล้วใครไปเจอที่ไหนตัวจริง
แล้วเสร็จไปเจอตัวจริงของฉันอ้าวมันไม่ใช่นี่อะไรมันมันไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะชายตั้งใจจริงๆแล้วพอมันเกิดแบบมันสำเร็จจริงๆแล้วชายก็อยากจะให้มันมันอยู่ตรงนี้เพราะว่าชาย
เออ
happy มากกับชีวิตตอนนี้มันมีแรงสุขภาพดีเล่นกับลูกได้มี energy แบบงานเงินอะไรใหม่ๆ
ไปทะเลนะเสื้อเสื้อไม่ใส่
อ่า
อ่า
เขาก็จะเดินฉีดไอ้กันแดดนะคะให้ตัวเงา
เอออ่า
เออเออ
เงา แล้วเขาก็บอกเองว่าเดี๋ยวชายจะเดินฉีดหมดขวดเลย
เออ
ฉีดไปเรื่อยๆเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ห่วงค่ะชอบ
แล้วคุณภรรยาไม่ห่วงบ้างเลยเหรอ
อยากให้โชว์
เผื่อแบบสาวๆก็มากรีดการ์ด
ทำไมเราใจกว้าง
พี่ชายเป็นคนเป็นคนน่ารักจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวเขาแหละเขาไม่เคยเป็นคนที่ทำให้เราเป็นห่วง
ไหน
เฮ้ยเหมือนพูดดักคอ
เขาไม่ซุกซนกับคนอื่นเขาซนกับเรา
อ๋อ
เหมือนพูดดักคอไว้นะคะ
พูดจากคอยก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเรื่องโลกสองใบมันเยอะ
เยอะ
เยอะไง
มากคุณแม่
เข้าใจเข้าใจค่ะ
เออคนของเราก็คือแบบว่าการันตีได้เลย
แล้วก็กำลังเริ่มฮอตด้วยอย่างเงี้ย
ก็ค่อนข้างมั่นใจ
อ่า
มั่นใจเลยค่อนข้างมั่นใจ
มั่นใจเลย
เออ
อย่างอย่างมีการข่าวโลกข่าวเลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามี
มันก็
sense มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออมี
sense
มากับ
ระแวง
ของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มีค่ะคิดว่าพี่ชายเป็นคนที่อย่างที่กี้บอกคือ
คือไม่มีเซนส์หรือว่าไม่มี
ไม่แรงอ่ะไม่แรงอ่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะยังไง
มีเซนส์แต่ว่าพี่ชายเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
อ่า
เสมอก็เลยยังยังไม่มีความกังวล แต่ถ้าแต่ถ้ามีจริงๆอ่ะพูดดักไว้ก่อนนะ
อ่า
ถ้ามีจริงๆแปลว่าเขาต้องเก่งมาก
อ่า
เออ พี่ชาย
พี่พิกกี้จะมีวิธีจัดการไหมคะ
เออถ้าเกิดสมมติมันแบบ
เขารู้อยู่แล้วเขาเลือกแบบนี้ไม่ได้
ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดไม่น่ารอดใช่
เออ
เดี๋ยววิธีพิสูจน์ถึงความมั่นใจในตัวของเราพี่ชายเขามีวิธีพิสูจน์ไหมคะหรือว่าเป็นตัวแบบนี้
พี่ชายเป็นอองตอบแทนได้ไหม
อะไร
จริงๆพี่ชายเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลย
ตอบ อืม
ซึ่งบางทีเราพยายามที่จะ encourage ให้เขาแบบบางทีจริงๆพี่ชายมีเพื่อนมีกลุ่มเพื่อนที่เก่าแก่ที่เรียนกันต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะเขาชวนไปไหนพี่ชายก็ไม่ค่อยอยากไปเพราะจริงๆอยากกลับบ้านอยากอยู่กับภรรยากับลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกี้ก็บอกเขาบางที ก็ไปบ้างก็ไม่ผิดนะเพราะจริงๆเราเราก็ชอบไปหาเพื่อนเรา อะไรเงี้ยแต่เขาก็เป็นคนที่เขาเป็นนิสัยเขาจริงๆอยู่แล้วค่ะเป็นคนที่ชอบ
พี่ชายแล้วครับ
อยู่บ้าน
ครับอะไร
ถูกไหมคะถูกไหม
บอกอะไร อยากจะบอกคุณภรรยาคุณภรรยาบ้าง
คือไทย ตอนทุกวันนี้คือความสุขของไทยก็คือการได้ ได้อยู่กับครอบครัวได้เห็นแบบลูกมีความสุขเขาวิ่งเล่นกันอยู่
จะร้องไห้ไหม
ข้างหน้าไม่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 
อ๋อไม่ไม่โอเค
แค่นั้นก็พอแล้วมันมันไม่ได้ออกไปอยากออกไปหาเพื่อนเอาไปหาความสุขข้างนอกอะไรตรงนี้และเพราะฉะนั้น
แซว
ไทยก็พยายามที่จะรักษาสิ่งที่ไทยมีอยู่เนี่ยให้ดีที่สุดแล้วก็แบบ มันมันคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับไทยอ้าวเดี๋ยวจะมาแล้วนะ
เออใกล้ละใกล้ละ บิวตัวเอง
นิ้วตัวเองทำไม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักมาก
ตลาด
เดี๋ยวตรงกลางก่อนนะคะพี่ชายพี่
ได้ค่ะ